สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามหมื่นหกพัน คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปแบบกระทันหันเลยนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงเช้านี้นะครับผมกำลังอัดคลิปแนะนำเกี่ยวกับความสามารถต่างๆของตัวละครโทชิโร่บังไคอยู่นะครับแต่ว่าอัดไปได้ครึ่งทางเนี่ยผลปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์ global ปิดปรับปรุงนะครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถอัดคลิปต่อไปได้นะครับก็เลยเปลี่ยนแผนมาทำเป็นคลิปนี้แทนละกันนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกแบบนิดหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับค่า status ต่างๆของตัวละครที่มีอยู่ภายในเกมนี้นะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าทำไมตัวละครบางตัวนะครับที่มีความสามารถในการ ซี ซี ศัตรูก็คือพวก skill แช่แข็งมึนงงติดใบ้สับสนอะไรพวกนี้นะครับทำไมมันถึงใช้งานไม่ค่อยติดเลยนะครับผมรวมถึงทำไมตัวละครบางตัวมันถึงถึกแล้วก็ติดบล็อกบ่อยมากๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับผม โอเคนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เรากดไปที่คำว่าตัวละครนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมจะขอเลือกเป็นเจว่ายน้ำละกันนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายตกใจหนึ่งครั้งนะครับหลังจากเข้ามาสู่หน้าจอพันธนาการแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายตกใจอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับว่าค่า status ต่างๆของตัวละครเนี่ยมันคืออะไรซึ่งมันก็มีหลายแบบเลยนะครับผม โอเคนะครับก็นี่แหละคือเนื้อหาหลักในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าค่า status แต่ละอย่างเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ก็ต่อไปนะครับหลังจากที่เรามาอยู่หน้าจอนี้แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้กดที่เครื่องหมายตกใจอีกหนึ่งครั้งนะครับผมตรงนี้เลยนะ นี่เห็นไหมครับหลังจากกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับค่า status ต่างๆอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดละกันนะครับเรามาดูกันที่ค่า status แรกเลยนะครับผมก็เป็นค่า เอช พี นะครับสำหรับค่า เอช พี เนี่ยก็คือเป็นพลังชีวิตของตัวละครนั่นเองนะครับผมเมื่อเราถูกโจมตีนะครับพลังชีวิตเราก็จะถูกหักลดลงไปเรื่อยๆเนาะเมื่อพลังชีวิตเราเหลือศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยตัวละครเราก็จะตายนะครับอันนี้ก็เป็นค่า status พื้นฐานของทุกๆเกมอยู่แล้วเนาะก็น่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับเป็นค่า defense นะครับผมสำหรับค่า defense เนี่ยก็จะส่งผลต่อ damage เมื่อตัวละครถูกโจมตีนะครับถ้าตัวละครของเรามีค่า defense เยอะนะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะถูกโจมตีเบาลงนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นค่า Attack นะครับผมก็จะส่งผลต่อ damage เมื่อตัวละครทำการโจมตีนะครับพูดง่ายๆก็คือพลังโจมตีเราจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่า Attack ของตัวละครเรานั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็นค่าลงมือก่อนนะครับสำหรับค่าลงมือก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรเนาะเขาอธิบายไว้ว่ามันจะส่งผลต่อลำดับการเคลื่อนไหวของทีมทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายที่มีค่าลงมือก่อนสูงกว่าจะเคลื่อนไหวก่อนสำหรับค่าลงมือก่อนเนี่ยถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็ให้นึกถึงแต้มรองเท้านะครับผมก็คือเวลาที่เราเข้าสู่ฉากต่อสู้เนี่ยมันจะมีรูปรองเท้าอยู่ที่ด้านบนเนาะอันนั้นก็คือค่าลงมือก่อนนะครับแต่ส่วนมากเราจะเรียกว่าค่าความเร็วทีมนะครับผมก็ถ้าใครมีค่า status อันนี้เยอะกว่าเนี่ยก็จะได้ทำการโจมตีเป็นฝ่ายแรกนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น status ขั้นสูงนะครับ status ขั้นสูงเนี่ย status แรกก็เป็นอัตรา critical นะครับผมเขาบอกว่าจะส่งผลต่ออัตราที่จะติด critical ของตัวละครการติด critical จะทำ damage เพิ่มเติมนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเป็นอัตราที่ทำให้เราเนี่ยโจมตีแล้วติด critical นะครับถ้าเรามีสถานะหรือว่าอัตรา critical สูงเนี่ยเวลาโจมตีโอกาสที่จะติด cri เนี่ยมันก็มีสูงมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นค่าสถานะหรือว่า status อัตราต้าน critical เนาะในเมื่อมันมีอัตราเพิ่ม critical แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีอัตราต้านคริขึ้นมานั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติว่าเรามีค่าอัตราต้านคริเยอะเนี่ยเวลาที่ศัตรูโจมตีใส่เรานะครับโอกาสที่จะติดคริมันก็จะน้อยลงนะครับผมก็เวลาที่เราลงหอสังเกตไหมครับทำไมเราถึงโดนโจมตีติดคริบ่อยเพราะว่าเรามีค่าอัตราต้านคริน้อยนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นค่าความแกร่งของ critical นะครับเขาบอกไว้ว่าจะส่งผลต่อ damage ที่ทำได้เมื่อโจมตีติด critical เนาะถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ยก็คล้ายๆกับ critical damage นะครับผม โอเคต่อมานะครับเป็นอัตราบล็อกนะครับเขาอธิบายไปว่าอัตราบล็อกเนี่ยจะทำให้การโจมตีของตัวละครเมื่อติดบล็อกนะครับจะได้รับ damage เบาลงก็คืออัตราบล็อกเนี่ยถ้าเราเล่นหอคอยบ่อยๆก็มักจะเห็นอยู่นะครับผมก็คือเวลาโดนโจมตีเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าบล็อกนะครับทำให้เราเนี่ยโดนโจมตีเบาลงนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นค่า status อัตราทะลวงนะครับจะส่งผลต่ออัตราบล็อกเมื่อตัวละครโดนโจมตีนะครับผมก็สำหรับอัตราทะลวงเนี่ยก็จะตรงข้ามกับอัตราบล็อกเนาะก็คือสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอัตราค่าสถานะบล็อกเยอะเนี่ยถ้าเราอยากจะโจมตีให้มันทะลุบล็อกเราก็ต้องมีอัตราทะลวงที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผม ต่อมานะครับเป็นค่าความแกร่งบล็อกนะครับมันก็ยังอยู่เกี่ยวกับค่าบล็อกอยู่เนาะสำหรับค่าความแกร่งบล็อกเนี่ยก็จะมีผลต่อการลด damage เมื่อตัวละครเราโดนโจมตีแล้วติดสถานะบล็อกนะครับถ้าเรามีค่าความแกร่งบล็อกเยอะเนี่ยเวลาตัวเรานะครับโดนโจมตีติดบล็อกเนี่ย damage ที่โดนโจมตีมันก็จะเบาลงไปอีกนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นค่า Hit Effect นะครับสำหรับค่า status นี้นะครับเขาอธิบายไว้ว่าเพิ่มอัตราฮิตของผลการใช้ควบคุมนะครับผมถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเรามีค่า Hit Effect เยอะเนี่ยจะทำให้ตัวละครบางตัวนะครับที่มีสถานะ ซี ซี เนี่ยทำให้โจมตีแล้วติดสถานะ ซี ซี ง่ายขึ้นนะครับก็เช่นพวกตัวละครแช่แข็งมึนงงสับสนติดใบอะไรพวกนี้นะครับถ้าเรามีค่า Hit Effect เยอะเวลาโจมตีศัตรูก็มีโอกาสติดสถานะ ซี ซี เยอะนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นสถานะลดเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับค่า status นี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยโดนสถานะ ซี ซี ยากขึ้นนะครับสังเกตไหมเวลาที่เราไปลงหอเนี่ยทำไมเราถึง ซี ซี ศัตรูในด่านยากขึ้นนะครับก็เพราะว่าศัตรูในด่านเนี่ยน่าจะมีอัตราการลดเอฟเฟกต์เยอะเนาะทำให้เราเนี่ยโจมตีแล้วติดสถานะ ซี ซี ยากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นความแกร่งเอฟเฟกต์นะสำหรับค่า status นี้เนี่ยผมก็สับสนอยู่นานนะครับผมจริงๆแล้วนะครับค่าความแกร่งเอฟเฟกต์ก็คือจะทำให้เราเนี่ยโดน damage จากสถานะติดพิษเลือดไหลแล้วก็เผาไหม้เบาลงนะครับสังเกตไหมครับเวลาที่เราโดนสถานะติดพิษสถานะเลือดไหลแล้วก็เผาไหม้เนี่ยเลือดเราจะลดลงไปเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเรามีค่าความแกร่งเอฟเฟกต์เยอะเนี่ยจำนวน damage ที่ลดจากสถานะพวกนี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงหรือว่าเบาลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นอัตรา damage นะครับผมสำหรับอัตรา damage ในเกมนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันจะส่งผลต่อขอบเขตการเพิ่มขึ้นของ damage เมื่อทำการโจมตีนะครับก็คือค่า Attack เนี่ยมันเป็นค่าพลังโจมตีของตัวละครเราอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเรามีอัตรา damage เนี่ยมันก็จะทำให้พลังโจมตีของเราเนี่ยรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเนาะตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับสนใจแค่ว่าถ้าเรามีอัตรา damage เยอะเนี่ย damage ที่เราทำได้ต่อครั้งในการโจมตีเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นอัตราลด damage นะครับสำหรับอัตราลด damage เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าจะส่งผลต่อขอบเขตการลด damage เมื่อถูกโจมตีนะครับก็คล้ายๆกับอัตรา damage เลยนะครับเพียงแต่ว่าอัตราลด damage เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรานะครับรับ damage เบาลงเนาะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราโดนโจมตีเนี่ยถ้าเรามีค่า defense ที่เยอะเราก็จะโดนโจมตีเบาอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีอัตราลด damage อีกเนี่ยเวลาโดนโจมตีมันก็จะยิ่งเบาลงไปอีกนะครับทำให้ตัวละครเราตายยากขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับเป็นอัตราดูดเลือดนะครับผมเขาอธิบายไว้ว่าจะส่งผลต่อการฟื้นฟูเลือดนะครับเมื่อตัวละครโจมตีคำนวณจากเปอร์เซ็นต์ damage ที่สร้างขึ้นนะครับสังเกตไหมว่าตัวละครบางตัวเนี่ยหลังจากโจมตีไปแล้วก็สามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับอย่างตัวละครเจว่ายน้ำเนี่ยถ้าเราอัพเป็นสี่ดาวนะครับผมหลังจากโดนโจมตีจนจบ turn แล้วเนี่ยเจ๊ก็จะทำการฟื้นฟูเลือดนะครับซึ่งจะฟื้นฟูเลือดมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอัตราดูดเลือดตรงนี้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นอัตราสะท้อน damage นะครับจะส่งผลต่อ damage ที่สะท้อนเมื่อตัวละครถูกโจมตีนะครับสำหรับอัตราสะท้อนเนี่ยมันก็จะเป็นพวกตัวละครที่อยู่ในร้านอุราฮาร่าเนาะอย่างเช่นตัวละครลุงเทสไซ อุราระนะครับผมไอเด็กนรกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครอุราฮาร่าก็ได้นะครับผมซึ่งตัวละครพวกนี้มันจะมีความสามารถในการสะท้อน damage นะครับถ้าเรามีค่าสะท้อน damage เยอะเวลาถูกศัตรูโจมตีมารุนแรงเนี่ยศัตรูก็จะโดนสะท้อน damage กลับไปรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับผม ต่อมานะครับเป็นอัตรา heal นะครับก็จะเป็นค่าสถานะที่ช่วยเพิ่มความแรงในการ heal หรือว่าในความแรงในการฟื้นฟูเลือดเนาะอย่างเช่นป้าอุโนะฮานะนะครับผมเวลาทำการฟื้นฟูเลือดเนี่ยถ้าเรามีอัตรา heal เยอะจำนวนเลือดที่เพิ่มขึ้นมันก็จะสูงขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับเป็นอัตราบาดเจ็บเนาะสำหรับค่าสถานะนี้เนี่ยก็จะลดอัตรา เอช พี ที่ฟื้นฟูเมื่อผู้เล่นถูก heal นะครับผมก็คือเวลาที่ป้าอุโนะฮานะหรือว่าตัวละครอะไรก็แล้วแต่นะครับทำการฟื้นฟูเลือดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีค่าอัตราบาดเจ็บหรือว่าโดนศัตรูเนี่ยใช้ skill ที่ลดเกี่ยวกับอัตราบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครสาย heal เนี่ยทำการฟื้นฟูเลือดได้น้อยลงนะครับผม โอเคต่อไปเราไปดูกันที่ status อื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับก็อันแรกเป็นค่าสถานะ Fury เนาะอันนี้ก็เป็นค่าความโกรธนะครับก็คือเมื่อเรานะครับผมปล่อย skill Fury นะครับผมเราก็จะได้รับค่า Fury คืนมาเหมือนกันแต่ว่าเราจะได้รับค่า Fury คืนมาจากการสังหารศัตรูหรือว่าเปลี่ยนจำนวนรอบในการโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทั่วไปหรือการ combo skill นะครับผมมันก็จะมีผลกับการเพิ่มอัตราค่าความโกรธให้กับตัวละครของเรานะครับ ต่อมานะครับก็เป็นค่า status ของตัวละครทั้งสามสายนะครับผมก็ตัวละครสาย Attack นะครับก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นดาบสีแดงเนาะสำหรับสาย Attack นะครับจะทำ damage เพิ่มขึ้นต่อสายทักษะนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำ damage เบาลงนะครับให้กับสาย Defense นะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัวละครสาย Defense เนาะก็สำหรับสาย Defense ก็จะเป็นตัวละครทุกตัวนะครับที่มีสถานะรูปโล่สีส้มนะครับสำหรับสาย Defense เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น กับการโจมตีตัวละครสาย Attack นะครับหรือว่าสายรูปดาบแดงเนาะแต่ว่าจะทำ damage เบาลงเมื่อไปโจมตีตัวละครสายทักษะนะครับหรือว่าตัวละครสายที่มันเป็นรูปรองเท้าสีฟ้านะ ต่อมานะครับเป็นค่าสถานะสายทักษะนะครับผมก็คือตัวละครทุกตัวเลยที่มีรูปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปรองเท้าสีฟ้านะครับสำหรับสายทักษะนี้นะครับจะทำ damage แรงขึ้นเมื่อไปโจมตีตัวละครสาย Defense นะครับแต่ว่าจะทำ damage เบาลงเมื่อเราไปโจมตีตัวละครสาย Attack นะครับผมโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับค่า status ต่างๆของตัวละครทีนี้เนี่ยเราก็พอจะสรุปกันได้คร่าวๆแล้วนะครับว่าทำไมตัวละครบางตัวเนี่ยเวลามันตีแล้วถึงติด ซี ซี ยากจังเลยนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเรามีค่า status Hit Effect น้อยจนเกินไปนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็ฝั่งศัตรูเนี่ยเขามีค่าลดอัตราติดเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยเวลาตีแล้วทำให้ติดสถานะ ซี ซี ยากขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงสถานะบล็อกก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมีค่าสถานะนี้เยอะก็เป็นธรรมดานะครับที่เวลาที่เราโจมตีแล้วมันจะติดบล็อกรัวๆนะครับผมทางแก้เดียวที่เราจะทำได้นะครับก็คือต้องเพิ่มอัตราทะลวงให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับค่า status ต่างๆของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีไม่เท่ากันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ตัวละครของเรานะครับมีค่า status อะไรเยอะขึ้นเป็นพิเศษเนี่ยทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องไปหาหิน soul เฉพาะทางนะครับผมที่มันบวกค่า status นั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยติดค่าสถานะบล็อกบ่อยๆนะครับ ก็ให้เราหาหิน soul ที่มันเพิ่มอัตราบล็อกมาใช้นะครับผม หรือว่าถ้าเราอยากจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ ซี ซี ง่ายขึ้น ก็ให้เราหาหิน soul นะครับที่ช่วยทำให้เพิ่มค่า Hit Effect เพิ่มขึ้นมานะครับผม จะทำให้เราเนี่ยโจมตีศัตรูแล้วติดสถานะ ซี ซี ง่ายขึ้นนะครับโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับค่า status ต่างๆที่มีอยู่ภายในเกมนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะช่วยไขข้อข้องใจให้กับผู้เล่นหลายๆคนได้บ้างนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำในที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับผม และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ได้ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ